สวัสดีครับ ผมคือ TORGAMER นะฮะ วันนี้เราจะมารีวิวหมวกงูกับ Spell Fist มันใช้ร่วมกันได้ไหม หลังจากที่ผมได้ ลงคลิปSorcerer สาย Spell Fist ไปแล้วก็ได้เสียงตอบรับที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับเนาะแต่ว่าตอนที่ผมรีวิวอ่ะผมยังไม่มีตัวนี้ หมวกงู พูดง่ายๆคือตอนนั้นยังไม่มีเงินซื้อนะ ตอนนี้มีแล้วนะครับ ก็เลยได้ซื้อมาแล้วก็เดี๋ยวจะมาเอามาลองกับสาย Spell Fist ใครชอบต่อยเนี่ยหรือเอากระทาไปโขกเนี่ยโขกกับมอนเนี่ย น่าใช้มากนะครับหมวกงูจะทำให้เรา double attack level 5ได้ฮะ เพราะว่า Spell Fist เนี่ยเป็น skill ที่จะ ยกเลิกการร่ายเวทตระกูลโบทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นการโจมตีระยะประชิดแทน แต่ความแรงเนี่ยมันจะ ขึ้นอยู่กับ MATK นะครับ ก็มาดูกันว่ามันจะทำได้ไหมเพราะว่าการโจมตีด้วย Spell Fist เนี่ยเป็นระยะประชิด และเป็นกายภาพด้วยนะ น่าลองนะน่าลองนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูผมรีวิวสายปืนกลกับสาย Spell Fist เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ description ทิ้งลิงก์เอาไว้ใน description นี้นะ ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็แสดงความคิดเห็นได้นะ เรื่องของสวมใส่ของสวมใส่เนี่ยมันก็แล้วแต่ใครแล้วแต่ท่านที่ผมใช้อ่ะมันเป็น base พื้นฐานนะครับที่ควรใช้ นะ ใครที่มีทุนเยอะก็อาจจะหาของที่ดีกว่าผมได้นะครับ ส่วนใครที่ ทุนไม่ค่อยมีเหมือนผมก็สามารถใช้เหมือนผมได้เลยนะครับ ของก็จะเป็นประมาณนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ผมจะไม่ลงลึกเรื่องของมากนะครับ วันนี้เรามารีวิวแค่หมวกงูนะครับ อย่างเดียวนะ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวขอให้ทุกคนเข้าไปดูใน คลิปรีวิวซอสาย Spell Fist แทนนะครับ มาแล้วก็ status ก็ยังเหมือนเดิมนะ AG Int แล้วก็ Dex นะครับ มันอาจจะมีปัญหาตรงที่ว่าฟรีเราน้อยนะ อาจจะโดนมอน กระโชกไว้มั่งนะครับ ใครเล่นสาย Spell Fist อาจจะต้องมีเจ็บตัวนิดหน่อยนะ <laughs> เราต้องบวกกับมอนนะครับนะโอเค เราพูดกันมาสักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลอง damage กันนะครับ วิธีการลองของผมคือปิด slash nc ครับ ปิดการโจมตีอัตโนมัติ ปิดดั้งอ่ะปิดแล้ว เราจะดู เขาเรียกอะไรอะ ฮิตต่อฮิตอะ หมัดต่อหมัด ดูซิว่ามันโอเคไหมนะ เดี๋ยวเราเริ่มจาก โดเซล่านะครับ Spell Fist เรียบร้อย โชโอ้โหโพโอ้โห ไม่ติดไม่ติด พูดตรงๆเลยนะ ตอนที่ผมยังไม่ถ่ายวิดีโอเนี่ย ติดดีติดจัง <laughs> มา โอ้ติดแล้วเห็นไหม12,000นะครับ ไง โชะ ไอที่เขา โอ้ย ก็อย่างที่บอกแหละว่ามันจะทำให้เราใช้ Double Attack Level 5 ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมติดแล้ว นะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อน เห็นไหม นี่ Double Attack เราอยู่นี่นะครับ ก็ผมไม่แน่ใจเรื่องเปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวค่อยไปเช็คในเว็บอีกทีหนึ่งนะครับว่า เลเวล5เนี่ยมันออกกี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าผมจำไม่ผิดนะเลเวล10อ่ะมันจะออกประมาณ 50% หรือเปล่าไม่แน่ใจนะอันนี้เพื่อนๆสามารถที่จะ เอ้ากดผิดกดผิดกดผิด มันต้องไล่เป็นไฟโบนะ เราเดี๋ยวเพื่อนๆสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับ มีคนถามผมมาว่า Spell Fist โจมตีออกเป็นธาตุอะไรใช่ไหม <coughs> ขออภัยครับ Spell Fist เนี่ย มันจะโจมตีออกเป็นธาตุตามที่เวทตระกูลโบที่เราไล่นะครับอย่างเช่นผมไล่ไฟโบก็เป็นธาตุไฟเนี่ยเห็นไหมเป็นธาตุไฟ โบ โบ ติดซะหน่อยสิ โอเคนะครับอันนี้ไม่ได้เอายาปั๊มมาเลยนะ <laughs> AB หน่อยดีกว่าจะได้ไอ้นี่ แล้วผมเอาของขึ้นเอาไว้ให้นะครับ ก็คือมันใช้ได้แหละ ผมบอกเลยนะ Spell Fist เรานี่สามารถใช้หมวกงูทำเป็น double ได้เพื่อที่จะ boost damage ให้มันสูงขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย Spell Fist จะโจมตีได้แค่6ครั้งนะครับ ถ้ามีหมวกงู การโจมตี1ครั้งจะเบิ้ลเป็น2ทีใช่ไหมมันก็เท่ากับว่าเราโจมตีได้ถึง12ฮิตอ่ะ เพราะฉะนั้นก็เป็นของที่น่าลิ้มลองนะ เราเปิดเป็นการโจมตีปกติเลย นะ เพราะไงมันก็ใช้ได้แล้วนะครับ เอาดูสิ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ โยนเขาเรียกว่าอะไร ล่อมอนล่อมอนมาล่อมอนมา มาสิมาสิ เห็นไหมล่ะอ้าว job up เฉยเลยวะ <laughs> up แล้ว up Psychic Wave ก่อนนะ job up นะครับ ก็ตามนี้นะเหมือนมันจะไม่ค่อยมีอะไรนะเพราะว่า หลายๆคนอาจจะรู้ว่ามันใช้ได้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าอีกหลายๆคนน่าจะไม่รู้ <laughs> นะครับซอสายนี้ไม่ค่อยมีใครเล่นนะ ก็ อยากให้ลองได้มาเล่นกัน นะครับจริงๆแล้วของก็ไม่ต้องทำเหมือนผมก็ได้ ทำตามที่ เรามีกำลังทรัพย์ที่เพียงพอนะครับ บอกเลย เพราะว่าเงื่อนไขของสายนี้คือ MATK นะครับถ้าเราบูต MATK ให้มันสูงขึ้นได้ เราก็จะ Spell Fist ได้แรงยิ่งขึ้นนะอันนี้ต้องบอกเลย มา ตายไม่เป็นไรนะ <laughs> ผมไม่ซีเรียสเรื่องเปอร์ วันนี้เราไม่ได้เอาเขาเรียกอะไรไม่ได้เอายามาเลยสักแอะเดียวนะ อ่ะ นี่ผมอาจจะตีได้เบามากนะครับมันอาจจะไม่ได้แรงมากถ้าเกิดว่าผมใส่ซีโรมาผมจะตีลิงไฟได้แรงมากเรียกว่าดอกละหมื่นอ่ะ ซีโรมาเนี่ยมันทำให้เราใช้เวทโคบอลได้แรงขึ้นถูกไหม 25% 2 ใบก็ 50% แล้วอย่างเงี้ยครับ ซึ่งแน่นอนว่า Spell Fist จะมีผลกับเวทตระกูลโบที่เราใช้นะยิ่งเวทเราแรงเราก็ Spell Fist ได้แรงขึ้นนะครับแต่เผอิญว่า ซีโรมามันขาดตลาดมันไม่มีอ่ะ มันก็เลยแบบผมก็เลยไม่ได้ซื้อมาใช้นะครับแต่ถ้าเขาใครที่มีซีโรมาอยู่แล้วนะ ก็ลองเอามาใช้ดู นะ ถือ อาจจะเป็นเพราะว่ามอนมันเลือดน้อยอ่ะมันเลยตี2ทีตาย <laughs> นะ ถ้าเป็น เลือดเยอะๆนะครับ เหมือนตีไข่อ่ะเดี๋ยวผมลองไปตีไข่ให้ทุกคนดูนะ ไข่มันน่าจะ เห็นได้ชัดกว่า นะครับ ก็อย่างที่บอกแหละว่าเราใช้ double attack ได้แค่เลเวล5นะครับ มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ในการออกแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ เนาะ อย่าลืมนะใครที่ยังไม่ได้ดูผมรีวิวสาย Spell Fist กับสายปืนกลก็เดี๋ยวเข้าไปดูได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับเนาะอ่ะโอเคเรามาถึงไข่แล้วอ่ะลองใช้ดู เห็นไหม8,500 7,500เนี่ย นี่ตีไข่นะ <laughs> นะครับ บางคนบอกว่าออกไม่เห็นจะบ่อยเลยอย่างเงี้ยเอาจริงๆนะ ออกบ่อยนะ <laughs> นี่ออกบ่อยนะเพียงแต่ว่าช่วงที่เราใช้ Spell Fist อ่ะมันจะ โอเคมอนมันอาจจะตายก่อน เราก็เลยยังไม่เห็นผลแต่เนี้ยมันออกบ่อยผมตีให้ดูก่อนตี เดี๋ยว sparking หน่อย จะได้เท่ๆนะ ซึ่งใครที่ ชอบสายแบบนี้ก็ลองไปเล่นกันดูนะ โอ้โห พอจะไม่ออกก็ไม่ออกเลย ตายแล้ว <laughs> เห็นไหมพอมันจะออกมันก็ออกเลยอย่างเงี้ยครับ คือเราตีได้6ครั้งอย่างเงี้ยถ้าเราตีเบิ้ลติดเบิ้ลตลอดเราจะตีได้ถึง12ครั้ง นะ มา นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้เนาะก็ประมาณอันนี้ก็ จะ10นาทีแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราน่าจะลง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยถ้าชอบก็กดไลค์หรือกด Subscribe นะครับคลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรนะก็มารีวิวหมวกงูกับ skill Spell Fist ว่ามันสามารถใช้ร่วมกันได้ไหมซึ่งคำตอบก็คือใช้ร่วมกันได้ นะครับผมหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็ลองไปหากันดูแล้วกัน ราคาหมวกงูแต่ละเซิร์ฟก็ไม่เหมือนกัน นะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปว่าจะมีอะไรที่ ผมจะนำ มาแชร์หรือนำมาแนะนำได้นะครับ แล้วเหมือนเดิมสุดท้ายนี้นะครับผมจะ stream ตอน 5 โมงเย็นนะไปต้นไปก็เดี๋ยวกลับมา เจอกันพูดคุยกัน เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับใครยังไม่กด Subscribe กดเลยนะ เพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคุณมากๆผมไม่กักความรู้แน่นอนผมมีเท่าไหร่ผมจะใส่ให้หมดนะครับ เนาะในอาชีพของ Sorcerer นะผมต้องบอกก่อนมีหลายท่านถามอาชีพอื่นมาอย่างเงี้ยถามว่ามันตอบได้ไหมแต่มันก็ตอบได้ไม่เต็มร้อยไงมันไม่เหมือนซอที่เราเล่นอย่างเงี้ยเราตอบได้เต็มร้อยอยู่แล้วนะครับไงก็ขอบคุณนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ